สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมนุษย์ทิพย์กับจิตตาวุธนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเล่าเรื่องคู่เวรคู่กรรมให้ฟังค่ะ มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเล่าว่า ลูกสาวคนเล็กของอาแปะ ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง จนมีความสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นความรักนะคะ ก็เนื่องมาจากการไปเฝ้าไข้อาซิมผู้เป็นแม่ เมื่อครั้งที่นอนป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลถึงหกเดือน จนเป็นเหตุให้ลูกสาวคนเล็ก คนนี้ได้รู้จักสนิทชิดเชื้อกับบุรุษพยาบาลคนหนึ่ง ก็ไม่ทราบว่าไปพูดอีท่าไหนนะคะ ทำให้ลูกสาวคนเล็กของอาแปะคนนี้เข้าใจว่าบุรุษพยาบาลนั้นเป็นหมอ แล้วก็กลับมาเล่าให้เพื่อนบ้านที่สนิทชิดเชื้อชอบพอกันฟังว่าตัวเองนั้นมีแฟนเป็นหมอ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เด็กสาวคนนี้ก็ดูเหมือนจะหลงไหลได้ปลื้มผู้ชายคนนี้มากทีเดียว ข่าวคบหากับผู้ชายคนนี้ทำให้เป็นที่ชื่นชมยินดีของเพื่อนบ้านที่เป็นพวกเดียวกันรวมหัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นแหละนะคะ ที่เข้าปี่เข้าขลุ่ยกันอยู่ ก็ต่างแสดงความชื่นชมยินดี ที่ลูกสาวคนเล็กของอาแปะคนนี้จะได้ออกเรือนสักที จริงๆแล้วก็ไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่า ผู้ชายคนที่ลูกสาวอาแปะไปหลงรักหลงไหลได้ปลื้มนั้น จริงๆแล้วมีฐานะทางสังคมทำอาชีพอะไร คนสมัยนี้ดูแต่เปลือกนอกหรือฟังแค่คำพูดคำจาก็คงไม่ได้นะคะ ก็ต้องสืบเสาะหาประวัติกันระยะหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่ามีที่มาที่ไปมีภูมิหลังยังไง ไม่ว่าจะเป็นประวัติของฝ่ายหญิงก็ดี หรือว่าฝ่ายชายก็ดี ก่อนจะตกลงปรงใจรักใคร่กับใครสักคนนี่ก็ต้องค้นหาประวัติกันพอสมควรนะคะ โบราณท่านว่าขวางอะไรก็ขวางได้ แต่ขวางเวรกรรมนี่ขวางไม่ได้นะคะ เรื่องคู่เวรคู่กรรมคู่นี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถขัดขวางได้เหมือนกัน เมื่อถึงเวลากรรมลิขิตให้มาเจอกัน ต่อให้อยู่ไกลสุดล่าฟ้าเขียว ก็ยังหนีไม่พ้น ต้องมาชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมที่มีต่อกันในอดีตชาติ พอหมดเวรหมดกรรมกันเมื่อไหร่ เมื่อนั้นทั้งคู่ก็จะเลิกรากันไปเอง ตอนสายวันหนึ่ง ราวกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เสียงกริ่งก็ดังขึ้นที่ในบ้าน ก็รู้สึกแปลกใจที่มีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้านนะนะคะ ก็ชะเง้อหน้ามองผ่านออกไปทางบานประตูกระจก ก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้ารั้วประตูบ้าน พยายามเพ่งมองว่าเป็นใคร จึงเห็นว่าเป็นลูกสาวคนเล็กของอาแปะนี่เอง เอ๊ะ เธอมากดกริ่งประตูบ้านทำไมน่ะ ดิฉันถามตัวเองในใจ พลางลุกเดินออกไปหาเธอที่ข้างนอก ทันทีที่ดิฉันเดินมาถึงหน้าประตูรั้วบ้าน เธอจึงรีบพูดขึ้นก่อนว่า อาทิตย์หน้าเธอจะแต่งงาน เธอจะขอใช้ถนนในซอยนี้ตั้งโต๊ะกินเลี้ยง ตรงหน้ารั้วบ้าน ซึ่งเป็นทางเข้าออกบ้านดิฉันพอดี ก็อยากจะขอรบกวนสักวันหนึ่ง ขอจัดงานเลี้ยงแต่งงานที่นี่ รู้อยู่ว่าจะต้องทำให้ดิฉันเดือดร้อน ไม่ได้รับความสะดวก เพราะจะต้องเอารถเข้าออก ก็จะทำให้เอารถเข้าออกไม่ได้ ก็จะขอความกรุณาสักหน่อย พอดิฉันทราบความประสงค์ของเธอก็รีบบอกทันทีเลยว่าได้สิ ไม่เป็นไรไม่ขัดข้อง มาบอกล่วงหน้าแบบนี้ดีแล้ว ดิฉันจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไง ในวันที่เธอแต่งงาน จะได้ไม่ต้องออกจากบ้านไปไหน จะได้เอารถอยู่แต่ในบ้าน เพื่อให้ทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่นและเป็นไปด้วยดี ทั้งเขาเองก็ได้ใช้ถนนหน้ากลางซอยหน้าบ้านดิฉัน ดิฉันเองก็ไม่เดือดร้อนที่จะต้องเอารถออกนะคะ ก็ดูเธอออกจะดีอกดีใจไม่น้อยที่เห็นดิฉันให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี อันหนึ่งจะผิดสังเกตอยู่สักนิดนึงก็ตรงที่คนรักของเธอนั้น ซึ่งกำลังจะแต่งงานเป็นทองแผ่นเดียวกัน แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่เคยมีใครได้เห็นฝ่ายชายไปมาหาสู่กับบ้านฝ่ายหญิงเลย แม้แต่ครั้งเดียว เรียกว่าไม่เคยมาเหยียบบ้านหลังนี้เลย ก็แปลกใจว่าคนที่จะมาเป็นลูกเขยนั้น ไม่ได้มาแสดงความสนิทสนมกับสมาชิกในครอบครัวของฝ่ายผู้หญิง แล้วมันจะคุ้นเคยกันได้ยังไง นี่คือข้อผิดสังเกตที่ดิฉันสังเกตนะคะ และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ยังไม่มีใครรู้เลยว่าฝ่ายชายเป็นใคร หรือแม้แต่อาแปะเอง ซึ่งเป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวและมัธยัสถ์อดออมมาก ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ไม่กล้ากินไม่กล้าใช้ เงินทุกบาทที่ได้มาเนี่ยเก็บหอมรอมริบอย่างเหนียวแน่นเลยนะคะ แต่แปลกมากที่คราวนี้ทราบมาว่าอาแปะซึ่งเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยกลับเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งงานครั้งนี้ให้กับลูกสาวคนเล็ก ถึงแม้ว่าจะเป็นการแต่งงานแบบเรียบง่ายเล็กๆ แต่ก็ได้ชื่อว่าแต่ง ไม่อับอายขายหน้าใคร สงสัยงานนี้อาแปะอาจจะจ่ายเละก็ได้ ไม่ใช่แค่รับเละนะคะ อาจจะต้องจ่ายทุกอย่างแต่เพียงฝ่ายเดียว ทั้งๆที่เป็นฝ่ายผู้หญิง ฝ่ายชายดูเหมือนว่าจะไม่ต้องออกอะไรเลยนะคะ พอถึงวันแต่งงาน ดิฉันกับพี่สาวสองคนก็เป็นนักสังเกตการณ์ที่ดีนะคะ เราก็นั่งอยู่ในบ้าน แล้วก็เฝ้าดูการแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในเช้าวันนี้ ว่าจะดำเนินไปอย่างไร ขบวนแห่ขันหมากก็เดินเข้ามาในซอยอย่างเงียบเชียบ ไม่มีเสียงปี่เสียงกลอง ไม่มีเสียงเครื่องดนตรีอะไรทั้งสิ้น มีคนเดินเข้ามาห้าหกคน สังเกตดูก็รู้ว่าเป็นพ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าว แล้วก็มีพี่น้องอีกสองคน แล้วก็ญาติอีกหนึ่งคน แปลกมากที่ทุกคนเดินเข้ามามือเปล่า ดูบุคลิกลักษณะการแต่งตัวก็บอกให้รู้ว่าเป็นคนมาจากภาคไหน เราไม่เห็นขบวนแห่ขันหมากที่ต้องนำมาในงาน แม้แต่ชิ้นเดียว ทำให้อดแปลกใจไม่ได้ว่าเขาแต่งงานกันแบบไหน ดูฝ่ายเจ้าบ่าวจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลย มาแต่ตัวเปล่าๆเท่านั้นเองจริงๆ ถือว่าไม่ได้ให้เกียรติฝ่ายเจ้าสาวเลย แม้แต่น้อย ดีนะว่าเช้าวันนั้นปลอบผู้คนยังไม่มีแขกเหรื่อที่ไหนมางานเลยสักคนเดียว จึงไม่มีผู้ใดรู้เห็นว่าขบวนแห่ขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าวนั้นมีสภาพเป็นอย่างไร พูดก็พูดเถอะ ไม่รู้ว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของอาแปะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอยู่ร่ำไป ที่ทำให้เราสองคนต้องมารู้เห็นในสิ่งที่เราเองก็ไม่ได้นึกไม่ได้ฝันว่าจะได้รู้ได้เห็นเช่นกัน พอเจ้าบ่าวเดินนำหน้ามาเป็นคนแรก ในมือทั้งสองก็ประคองพานขันหมาก มีผ้าสีแดงปกคลุมพานขันหมากเอาไว้อย่างมิดชิดนะคะ ซึ่งครั้งแรกก็ดูดีออกนะคะว่าเออในขันหมากนั้นก็คงจะมีแก้วแหวนเงินทองอะไรมาอยู่ในพานขันหมากนั้น แต่พอเดินมาถึงหน้าบ้านดิฉันเท่านั้นแหละ จู่ๆเจ้าบ่าวก็ดึงผ้าสีแดงที่ปิดคลุมพานขันหมากนั้นอยู่ออกทันที ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ มือขวายังคงถือพานขันหมากอยู่ แต่ทว่าถือควาถือพานขันหมากนั้นคว่ำลงค่ะ ทำให้เราสองคนรู้ได้ในทันทีว่าเป็นพานขันหมากเปล่า ในขันหมากนั้นที่แท้ไม่มีสินสอดทองมั่นหรือเงินทองเลย แม้แต่สตางค์แดงเดียว นี่เขาเล่นอะไรกันนะงานนี้ อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ซะแล้ว ดิฉันหลักคิดหนักใจแทนเจ้าสาวจริงๆว่าต่อจากนี้ไป ชีวิตคู่ของหนุ่มสาวคู่นี้จะราบรื่นไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ในเมื่อเหตุการณ์มันเริ่มต้นในลักษณะนี้เสียแล้ว หลังจากแต่งงานไปได้เดือนเศษ วันหนึ่งประมาณบ่ายสี่โมงเย็น ขณะที่ดิฉันกำลังเดินถือธูปออกไปไหว้ศาลพ่อปู่ของหมู่บ้าน ที่อยู่ข้างนอกหน้ารั้วบ้าน ก็บังเอิญได้ยินเสียงพูดอย่างมีอารมณ์โกรธแค้น แล้วก็เก็บกด เสียงนั้นค่อนข้างดังมากทีเดียว จนเกือบจะตะเบงตะโกนออกมาก็ว่าได้ เป็นเสียงของลูกสาวคนเล็กของอาแปะที่กำลังระบายอารมณ์กับพี่สาวคนโตที่พิการ ฟังว่า ไอ้หานี่ แม่งมันหลอกกูให้แต่งกับมัน และมันก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรสักอย่างเลย ดิฉันได้ยินเข้าอย่างจังเต็มสองหูโดยไม่ตั้งใจ แค่ประโยคนี้ประโยคประโยคเดียวเท่านั้นก็เกินพอแล้วสำหรับดิฉัน ไม่ต้องการคำอธิบายใดๆอีก ก็สามารถเข้าใจได้โดยตลอด ว่าสิ่งที่พูดนั้นเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตสมรสของลูกสาวอาแปะคนนี้ เสียงนั้นเงียบลงทันทีทันใด ไม่มีการพูดตอบโต้อะไรเล็ดลอดออกมาอีก หลังจากที่เขาเหลือบมาเห็นดิฉันอยู่ข้างนอก เสียงนั้นก็เงียบลง แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะว่าสิ่งที่ดิฉันได้ยินเต็มสองหูนั้น มันอธิบายความหมายเหตุการณ์ทั้งหมดได้ตั้งแต่ต้น จนจบ จากประสบการณ์ที่ดิฉันได้ยินได้ฟังได้เห็นมา ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่มักจะเลือกหนทางในการแก้ปัญหาชีวิตครอบครัวก็ดี หรือหนีความยากจนความเหงาว้าเหวก็ดี ด้วยการไขว่คว้าใครสักคนหนึ่ง ยอมที่จะแต่งงานด้วยเพื่อหวังยึดเขาเป็นที่พึ่ง และสามารถที่จะพาเธอออกไปพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่นี้ได้ก็พอ การหาทางออกให้กับตัวเองโดยวิธีนี้ นับว่าเสี่ยงต่อชีวิตและอนาคตของคนคนหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าไปเจอคนดีมีคุณธรรมเข้าก็รอดตัวไป แต่ถ้าโชคร้ายไปเจอคนไม่ดี ไม่มีความเป็นคนไม่ดี มีความประพฤติไม่ดี ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่เท่ากับเป็นการเพิ่มปัญหาให้กับตัวเองหนักเข้าไปอีกหรือ เรื่องอย่างนี้ไม่ใช่เกิดจากความรักหรือความเข้าอกเข้าใจ หรือความเห็นอกเห็นใจกัน และช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจ ฉะนั้นหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ใคร่ครวญให้ดีซะก่อน และรีบตกลงร่วมหอลงลง ก็จะตกเป็นเหยื่อเข้ากับทางอีกฝ่ายหนึ่งได้โดยง่าย ดังนั้นจึงไม่ต่างอะไรกับคนตกนรกทั้งเป็น บางรายต้องเป็นคนหาเลี้ยงสามีก็มี บ้างก็ถูกทำร้ายร่างกาย ทารุณกรรมบาดเจ็บสาหัสปางตายก็มี หรือไม่ก็ถูกกดขี่ข่มเหงทางเพศสารพัดที่ต้องเผชิญก็มี เมื่ออยู่กินกันไปได้สักพักหนึ่ง จึงรู้สึกสำนึกได้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดก็ต่อเมื่อสายไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรม นี่ก็มีตัวอย่างให้เห็นเป็นอุทาหรณ์สอนใจอยู่มากมายทีเดียว ทั้งนี้ก็เนื่องจากความคิดชั่วแล่น ขาดความสุขุมรอบคอบ ขาดประสบการณ์ ขาดผู้แนะนำที่ดี ไม่มีผู้ใหญ่ที่ดีคอยเป็นที่ปรึกษาให้ ด้วยความที่เป็นเด็กสาวที่อ่อนต่อโลกและอยู่แต่ในบ้าน ประกอบกับเรียนน้อย แล้วก็แม่จากไป และบ้านก็ไม่เป็นบ้าน เมื่อเด็กสาวคนนี้มาเจอบุรุษพยาบาลคนนี้ ก็หวังจะฝากผีฝากไข้ฝากชีวิตฝากอนาคตว่างั้นเถอะ โดยที่ไม่ได้ศึกษาอุปนิสัยใจคอและภูมิหลังของฝ่ายชายให้ดีซะก่อน แล้วคนเป็นพ่อก็ต้องมาลงทุนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการแต่งงานโดยที่ตัวเองไม่ได้รับสินสอดทองมั่นในการแต่งเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะคะ นี่ก็เป็น เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นเท่ากับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ เท่ากับไปเปิดโอกาสให้กับคนไม่ดีได้เข้ามาในชีวิตของตัวเองด้วย โดยเฉพาะหญิงสาวที่อ่อนต่อโลก มักจะตกเป็นเหยื่อของสังคมได้ง่าย เพราะเพียงแต่คิดว่าถ้าเจอผู้ชายสักคนหนึ่ง เขาคงจะหาเลี้ยงเราได้ เป็นความคิดที่ผิดอย่างมหันต์ทีเดียวนะคะ เพราะผู้ชายดีๆ มันก็เหมือนกับซื้อลอตเตอรี่ มันเสี่ยงที่จะถูกสองตัวสามตัวนี่ยากมากนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะถูกกิน การที่จะมีคู่ครองที่ดีคนหนึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับถูกลอตเตอรี่สองตัว สามตัว หรือถูกรางวัลธรรมดา จะปาชับพอตถูกรางวัลที่หนึ่งนะยากมากทีเดียว ก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้เอาไว้เป็นข้อคิดให้กับเด็กสาวสมัยนี้อีกหลายคน ที่พยายามจะหนีปัญหาความยากจนของครอบครัวด้วยการแต่งงานออกไปกับใครสักคนหนึ่งก็ได้ หนีความเหงาความว้าเหว่ ความทุกข์ยากลำบากหนีปัญหาชีวิตในครอบครัวที่ตัวเองเก็บกด ถูก กดขี่กดดันมามากเนี่ยด้วยการหาทางออกไปจากบ้านให้เร็วที่สุดด้วยการคว้าใครสักคนก็ได้ แต่งงานแล้วก็ออกไป มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะคะก็อยากจะฝากเรื่องนี้ให้กับเด็กสาวทั้งหลายที่เวลานี้กำลังมีปัญหาชีวิตหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ยังไงอยู่บ้านเรา อดทนเอาไว้มันก็เป็นบ้านเราปลอดภัยกว่านะคะยิ่งเป็นเด็กสาวที่กำพร้าพ่อแม่ด้วยยิ่งต้องระวังให้มากเป็นพิเศษ อย่าพยายามดิ้นรนในสิ่งที่ไม่ถูกมันจะกลายเป็นว่ายิ่งดิ้นก็ยิ่งรัดแน่นหรืออาจยิ่งดิ้นก็ยิ่งไปเจอ เหยื่อสังคมหนักเข้าไปอีกต้องใช้สติปัญญาถามผู้ใหญ่ขอคำแนะนำจากผู้รู้ที่เขามีเมตตาแล้วก็มีความจริงใจชี้แนะในสิ่งที่ถูกต้องให้ นั่นแหละดีที่สุดนะคะเราเป็นผู้หญิง แก้ปัญหาด้วยการพยายามหางานทำแล้วก็รักตัวเองเลี้ยงตัวเองนะคะอย่าไปหวังว่า เราจะฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนใดคนหนึ่งอันนี้ดิฉันเจอผู้หญิงหลายคนละที่คิดแบบนี้ผลที่สุด พังทุกราย พังทุกรายเพราะผู้ชายอ่ะ เมื่อเขาเห็น คนที่เป็นภรรยาไม่ได้ทำการทำงาน ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้เป็นแม่บ้านดูแลครอบครัวแทนที่เขาจะเห็นใจ แล้วก็รักมากๆให้เกียรติยกย่องกลับกลายเป็นว่าดูถูก ดูถูกภรรยากดขี่ข่มเหงมองว่าภรรยาเป็นของตายในบ้านที่ไปไหนไม่รอด จะต้องพึ่งพาอาศัยเขาหาเลี้ยง เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่จะยกย่องภรรยาคู่ชีวิตหรือให้เกียรติกลับกลายเป็นดูถูกกดขี่ทางเพศไปก็มีและมีเยอะด้วยค่ะ ค่ะเรื่องของลูกสาวอาแปะคนนี้ที่ว่าเจอคู่เวรคู่กรรม ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามรับฟังช่องมนุษย์ทิพย์กับ ประสบการณ์ลี้ลับ ที่เกิดขึ้นจริงจากเรื่องจริงได้ใหม่ ในครั้งต่อไปนะคะกับดิฉันจิตตาวุธสำหรับวันนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะขอบคุณมากทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะ